จากเรื่องวงการประกันมาดูที่ข่าวดีสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้ากันบ้างนะต่อไปนี้ไม่ต้องใช้บัตรรถไฟฟ้าแล้วเมื่อมีบัตรเครดิตก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้แล้วนะแต่ก่อนเราจะต้องไปแลกเหรียญใช่ไหมคะแล้วก็หยอดตู้เพื่อซื้อบัตรรถไฟฟ้าหรือว่าบางคนที่ใช้บัตรรายเดือนก็ต้องซื้อบัตรรายเดือนแต่ต่อไปนี้เมื่อมีบัตรเครดิตก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้สะดวกมากๆเลยค่ะ รองผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นายวิทยาพันธ์มงคลก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมนี้ค่ะจะเริ่มทดลองเปิดให้ชำระค่าโดยสารไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะคะผ่านระบบ EMV Contactless หรือว่า Europay Mastercard and Visa ก็คือบัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์ Contactless จะเป็นรูปใบพัดคล้ายๆกับสัญลักษณ์คลื่น Wi-Fi นั่นเองคุณผู้ชม ผู้โดยสารก็สามารถแตะบัตรเข้าออกตรงอุปกรณ์อ่านบัตร EMV นะคะที่ติดตั้งไว้ตรงจุดแตะบัตรได้ซึ่งก็อยู่ใกล้กับจุดเดิมได้ทันทีค่ะก็เป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้โดยสารด้วยก็คือใช้ก่อนแล้วก็ไปจ่ายทีหลังเหมือนบัตรเครดิตนะคะไม่ต้องซื้อบัตรรถไฟฟ้าอีกต่อไปหรือว่าแลกเหรียญอย่างที่คุณผู้ชมเคยบอกว่ายุ่งยากนะคะ ปัจจุบันรฟม.ติดตั้งเครื่องอ่านบัตรเครดิตภายในสถานีรถไฟฟ้าครบแล้วทั้ง 53 สถานีค่ะแต่ว่าในระยะแรกของการใช้งานด้วยบัตรเครดิตผู้โดยสารจะต้องจ่ายค่าโดยสารในอัตราปกติไม่มีส่วนลดนะคะเพราะว่ายังไม่มีการทำโปรโมชั่น สำหรับปริมาณผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟฟ้าทั้งสองเส้นทางในช่วงเดือนธันวาคม 64 สายสีม่วงก็มีผู้โดยสารเฉลี่ยประมาณ 37,000 คนต่อวันถือว่าลดลงจากช่วงก่อนโควิดอยู่ที่ 75,000 คนต่อวันค่ะ ส่วนสายสีน้ำเงินลดลงจาก 530,000 คนเหลือ 200,000 คนต่อวันขณะที่เดือนมกราคมนี้ปริมาณผู้โดยสารก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เริ่มคลี่คลายค่ะ เมื่อเริ่มเปิดให้ทดลองใช้ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะทางรฟม.ก็จะมีการประเมินว่ามีปัญหาติดขัดตรงไหนไหมจะได้แก้ไขแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้นด้วยค่ะ